สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เรามา ทำอะไรเอ่ยไปดูกันครับ นี่ก็ ปั่นเครื่องไว้ครับ มาดูช่างแห้วทำอะไรอีกเนี่ย ป๊าด รถ ดูดซ่วม ยางรั่วครับ ช่างแห้วคิดหนักแล้วเนี่ย นอนได้ไหม ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวจะดูช่างแห้วจะเอา อันนี้ยิงได้ไหม ได้ไหม
ต้องขึ้นคันซี่ก่อน
ค้ำหมดเลยมันต่ำด้วยจอดอยู่ตรงหลุมด้วยเด้ คาเกียร์ยัง คาเกียร์ยังคาเกียร์ให้ผมหน่อย รถหนัก รถหนักบ่ รถหนักบ่
นักแล้วเนี่ย
คาเกียร์เลย จะยิงออกไหมเนาะ
ไม่ออกกับโหนะครับมีสองอย่าง
เดี๋ยวมาดูลม 1.9 ครับ จะยิงลมไหวไหม รถต่ำด้วย ขึ้นข้างหลังไม่ดีกว่าบอเฮล
ข้างหลังขึ้นนาคันซี่เลยก็เอาไม่แรงขึ้นว่าเสียก่อน อันนี้มันเสียไม่ได้ไม่แรงมันต่ำเกิน
ขึ้นได้แล้วครับ ดูช่างแห้วจะทำยังไง
ทำไปทั่วไม่รู้เหมือนกันนี่ทำอะไร
แห้วทำอะไรอีกแล้ว
ลองดูมันจะได้ไหม 1.9 ลองดู 1.9 จะได้ไหม
ฟังในนั่น สายต่อก็มาอยู่ฝั่งนี้อีก อ้าว เฮ้ย ถูกท่อเสีย สายละลาย 100 ปอนด์ ลุ้นครับ ลุ้น เปิดลมวะ เปิดลมให้มันอยู่กับสาย
ไม่ต้องห่วงหรอกสาย
สายตก พอ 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 พอแล้ว ให้มันทำงานไปด้วย พอ
ให้มันตัดก่อน
ให้มันทำงานไปด้วยอย่างนี้แหละ
ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
120 แล้ว
ได้ไหมวะ ออกไหม
ออก เชื่อหมอนี่
ถ้าไม่ออกล่ะ
ออกโหน
ไม่ออกโหน
ห้าตัว เอาให้ถูกนะ ตัดแล้ว ดู หนึ่งตัวครับ isuzu 1.9 ตีมือเด้ สอง โอ้ มือไม้อ่อนนะเว้ย ลมหมด
ได้สามตัวว่ะ ได้สามตัว
เดี๋ยวรอลมก่อน ลมมันปั่นช้า ตกไปเหลืออยู่กี่ปอนด์นั่น บอก 80 80 มันยิงไม่ได้ มันต้อง 120 เอาไม้ไปวางไว้วะ ปั่นลมก่อนครับ ประโยชน์นี่แหละครับ ประโยชน์ของการติดปั๊มลม คนที่ว่าผมว่าทำบ้านะครับ รถกระบะติดปั๊มลมติดมาเพื่ออะไร พูดนู่นนี่นั่นนะครับ นี่แหละครับคือผลประโยชน์ของรถคันนี้ วันนี้ก็ได้เห็นประโยชน์ของมันแล้วนะครับ ก็ดูเอาไว้นะครับ ว่าผมบ้าหรือผมดีนะครับ ก็เหมือนวันนั้นที่เอาไปยิงรถกระบะ วันนั้นเป็นอันเล็กนะครับ เป็นบล็อกเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกยิงตัวใหญ่ ตัวนี้เป็นบล็อกยิงตัวใหญ่เลยนะครับ บล็อกยิงตัวใหญ่เลย ก็ลองทำดูครับ ผมไม่มีรถนอกสถานที่เหมือนเขา เราก็ไปเรื่อยๆ เราก็ไปเรื่อยๆ โอเคครับ เรียบร้อย 5 ตัว แล้วก็เอาไปปะนี่ครับ ต้องมารอ ช่างแห้วต่อสายแต่เหมือนเดิมแล้ว นี่ครับ เอายางมาถึงร้านแล้วก็รีบปะ ช่างแห้วไม่ยอมใส่น้ำนะช่างแห้ว
ใช่ครับ
ตอนแรกว่าจะเอาตัวนี้ไป พอดีมันเป็นยางไอเนี่ย5 รู ตัวนั้น5 รู ตัวนี้6ตัวนั้นมันเป็นยาง700ถ้าเสียศูนย์แกใส่750รถจะวิ่งดีกว่านี้ครับ รถจะวิ่งดีกว่านี้ อันนี้มันใส่700มันเล็กเกิน แล้วทีนี้มันแบกน้ำหนัก รับน้ำหนักเพราะว่ามันเป็นขอบ16เหมือนกัน หายากครับยางใน700นี่หายากมาก แต่ก่อนรถแม่ยายผมก็750เหมือนกันเนี่ย ขอบ16เปลี่ยนมาใส่ยาง8ครับ มารับน้ำหนักได้ดีกว่า นะครับ
มึงจะบอกเราไปคิวลึกอยู่
กระทะตัวนี้จะเป็นคิ้วลึก เนี่ยกระทะตัวเนี้ย เพราะว่า คิ้วลึก ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันทำมาทำไม วันนั้น ปะยางยังไม่ถึง วิ่งยังไม่ถึงไหนเลยครับ3 กิโล ยางรั่วอีกครับเพราะว่าขอบ มันเป็นสนิม แล้วมันกัด ต้องมาปะเปลี่ยนใหม่อีก ต้องทำตัวกระแทกใหม่แล้วนี่ ตัวนั้นมันเสียแล้วนี่ บางฝุ่นเอามารองยางนะครับ มันไม่ได้รองยางแล้วมันตกมาอยู่กับปูนมาแล้ว ได้แล้วพอแล้ว ร้านยางผมมีลูกน้องคนเดียวครับ ไม่ต้องเยอะ
เอา คุณจะบอกนะว่าคิวซ่าอีก โอ้โห เขาขับที่แต่ขวาหรือที่ซ้ายวะ
ช่างแห้วเอาไว้ตัวนั้น ดันไว้เพราะว่าเห็นไหม พอนี้ปุ๊บมันงัดขึ้นของมันเองช่วยงัด มันจะง่ายครับอันนี้คือวิธีการถอดยาง นะครับ เนี่ย บางคนก็ไม่รู้ ว่า ไม่เคยเห็นถอดยางก็ นี้เอามาให้ดูครับ อุปกรณ์ก็มีของเล่นเยอะครับอยู่ร้าน ผู้ช่างเฮลจะทำอะไรอีกให้ดูนะ อ๋อจะมาร์ก จุบไว้ก่อนครับ เราจะได้รู้ว่าที่รั่วอยู่ตรงไหนพอเราเอายางในออกมาแล้ว ลองคอกัดก็เงาะเงาะเลยนะครับตอนนี้ อย่าเด้อ ยางมันเริ่มหมดสภาพแล้ว เสียศูนย์ไม่ยอมเปลี่ยนให้สักที เอาแต่ เงินอย่างเดียวไม่เปลี่ยนยางให้ลูกน้องเลยตาสุนนี่ โอ้ ยางหน้าด้วยเห็นไหมเนี่ย ดีนะตรงนั้นมันเป็นช่วงโค้ง ช่วงเข้า เนี่ยสภาพขนาดเนี้ยเปลี่ยนใส่ล้อหลังได้แล้วครับแล้วก็ซื้อยางใหม่ใส่ล้อหน้าครับ ยางมันปีเดียวก็สลับไปข้างหลังได้แล้วครับยางรถ เห็นไหม พอมันบดบ่อยๆมันก็รอยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนได้แล้วเด้อแต่สุนเอ้ยถ้าได้ดูคลิปนี้ นี่โลนหมดแล้ว ยางหลังก็โลนหมดแล้ว เจอรอยรั่ว ฮะ
ไม่เป็นตารอด
ยางพับแน่นอนเลย เห็นไหม นี่แหละ ปัญหาคือหนึ่งนะครับอันนี้คือบอกความรู้เลยนะ คือหนึ่งยาง700อ่ะเนี่ยยาง700อ่ะเบอร์700เนี่ย เบอร์700เนี่ย700ขอบ16อย่างเงี้ยเราต้องใส่ยางในเล็กกว่าแต่มันไม่มี อันนี้น่าจะเป็น825ไหมนะ
700
700
มันก็ใส่700
เราต้องใส่700เราต้องใส่700แต่ถ้าเป็นยาง825แต่ถ้าเป็นยาง825นะ เราต้องใส่ ยางใน750เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใส่ไปแล้วยางมันจะไม่พับ ถ้าเราใส่825มันก็มีครับ ยาง825ก็มีแต่ว่า ใส่ทีแรกไม่เป็นไรครับ พอครั้งที่สองยางมันยืดแล้วมันจะใหญ่ มันจะใหญ่แล้วมันเนี่ยมันจะเกิดการพับอย่างเงี้ย ก็ มันก็มีข้อเสียข้อดีนะครับ ใส่ครั้งแรกก็ไม่เป็นไร อันนี้คือตามหลักที่ผมเคยใส่นะครับ พอใส่ยาง750ข้างนอกเป็น825มันก็ดีครับดีเพราะว่าพอเราใส่รอบสองแล้วยางมันก็ยังปกติไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ นั่นแหละครับ นี่ครับก็อันนี้ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาบอกพี่น้อง ชาว YouTube ได้ดูกัน นะครับก็อีกอย่างหนึ่งรองคอนะครับ ถ้าใครขับรถ บางครั้ง มันฉีกนิดเดียวเนี่ย ฉีกเล็กนิดเล็กนิดเดียว เฮ้ยใส่ไปก่อนเถอะเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยใส่ไปก่อนเถอะ ใส่ไปเนี่ยตัวการเลยเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็กัด ก็ ทำให้รั่วได้ครับ ที่ผม เคย ทำยางมานะครับถ้ามันมีรอยแบบรอยฉีกนิดๆเนี่ยอันนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มอาการแล้ว
เปรี้ยว เปรี้ยว
ว่า
ขัดไม่ได้
ปะไม่ได้เป็นไร
มันขัดไม่ได้ ขัดไปฉีกนี่
ลองดู มันไม่มียางในจะทำไงอ่ะ
วันนี้อยู่นี่แต่คัดไปผมกลัวมันฉีกอะเนี่ยมันแตกเลยเนี่ย
จะได้ไหมพับด้วยนี่โอ้ยเงาะ
นี่เดี๋ยวมันสองร้อยพับเดี๋ยวมันจะคัดไม่ได้เนี่ย
พับแบบนี้เนี่ยปะยากมากเลย นะ
นะไปแล้วตัวดี
ฮะ
คัดไม่ได้
ไหนรั่วตรงไหนไหนรั่วตรงไหน
ดู มันคัดไม่ถึงลงตรงกลางมันก็ไม่อยู่
ไม่มียังไง มีแต่750นี่ครับพับไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอ ตามชมตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ